สวัสดีครับสวัสดี นะครับ สัญญาณเสียง ดีหรือเปล่ากดหนึ่งให้หน่อยครับ ใครได้ยินเสียงผมกดหนึ่งให้หน่อยครับ ได้ยินเสียงผมไหม สัญญาณเสียงชัดเจนไหม ถ้าฉันสัญญาณเสียงชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยครับ สวัสดีวิโรจน์ด้วยครับสวัสดีโอภาสด้วยครับ ได้ยินเสียงไหม มีใครได้ยินเสียงผมบ้าง ได้ยินไหมได้ยินไหม มีใครได้ยินเสียงผมบ้าง ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมครับกดหนึ่งให้หน่อยอ่ะได้ยินเนาะโอเคได้ยิน นะครับกดหนึ่งมาให้แล้วขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกภาคทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยและ FC ต่างประเทศนะครับทุกชาติทุกศาสนาด้วยครับนะฮะ สวัสดีนะครับวันหยุดนะครับสวัสดีวันหยุดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะมา พอดีกลัวจะเป็นประเด็นดราม่านะครับเรื่องไฟท้ายนะครับออกมา พูดคุยกันสักนิดนึงเช้าๆนะครับเนี่ยเพิ่งจะตื่นนอนผมยังฟูอยู่เลย หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับห่วงใยผมว่าตื่นมาก็มาอ่านคอมเมนต์นะครับมาอ่านคอมเมนต์ นะครับแล้วก็ มาดูแล้วแหละก็เลยว่าจะ ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนะครับกลัวเป็นดราม่านะครับนี่ นะครับ นะครับ กลัวจะเป็นประเด็นดราม่านะครับดราม่าตรงไหน นี่ครับ หลอดขาวๆนะครับหลอดขาวๆนี่เลย นะครับที่กลัวจะเป็นประเด็นดราม่านะครับ ก็คือ นะครับ ที่จะพูดก็คือนะครับ เมื่อคืนที่ลองเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยที่เป็นประเด็นดราม่านะครับที่เปิดแวบแวบแวบอยู่เมื่อคืนเนี่ยครับ ต่อสายไฟถอยแล้วครับ ต่อสายไฟถอยแล้วสายไฟถอยมันช็อตนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่า มันจะติดหรือเปล่า นะครับก็เลยไปต่อพ่วงกับไฟเลี้ยว นะครับ ต่อพ่วงกับไฟเลี้ยวดูมันติดใช้ได้นะครับใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ นะฮะ คือเป็นการลองนะครับ แต่ดูแล้วนะครับ ก็คือ มันใช้ไม่ได้ นะครับไฟถอยเนี่ยมันใช้ไม่ได้สายไฟถอยน่าจะเป็นสวิตช์ท้ายเกียร์เสีย นะครับ เมื่อคืนที่ถ่ายดูเนี่ยคือลองไฟเพราะเราซื้อมาของใหม่แกะกล่องมาหมดเลยเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับเนี่ย นะครับ ดวงไฟ ขาเลแผงเลดเบิกใหม่มาหมดเลยครับเนี่ย จบอยู่ตรงเนี้ย 7,000 นะครับผมรวมเงินอยู่เมื่อกี้นะครับหมดไป 7,000 แล้วถามว่าเราต้องลองไหม เราซื้อมาเราจะต้องลองไหมผมว่าเป็นคุณคุณก็ต้องลอง นะครับ ผมว่าเป็นคุณคุณก็ต้องลองนะครับ นะฮะสยบประเด็นดราม่านะเรื่องไฟเลี้ยวนะเพราะผมก็มองแล้วว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อาจจะแกะ ขายพี่ๆต่อนะครับ แกะขายพี่ๆต่อนะครับเพราะเอาไปเปลี่ยนไม่ได้เพราะเราไปตัดสายไฟแล้วไง เราไปต่อสายไฟแล้วเนี่ยมันเจาะลงไปเนี่ยต่ออยู่ข้างหลัง นะครับ นะฮะนี่ออกมา พูดก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นดราม่านะครับเพราะเห็นมีหลายคอมเมนต์นะครับเข้ามานะครับ กันประเด็นดราม่าไว้ก่อนนะครับ นี่ดาว นะครับ นี่แหละที่อยากจะพูดคุยนะครับ ที่อยากจะพูดคุยบอกนะครับก็คือเนี่ยแหละสิ่งนี้แหละนะครับ สิ่งนี้แหละเดี๋ยวอาจจะต้องวิ่ง ไปซื้อใหม่นะครับนี่คู่ละ520คู่ละนะครับ ดวงหนึ่งก็260 บาทรับประกัน2 ปีนะครับเก็บบิลหรือถ่ายบิลไว้นะครับเขารับประกัน2 ปีเพราะมันเป็นไฟรุ่นใหม่นะครับ เพราะมันเป็นไฟรุ่นใหม่ นะครับ ผมมองแล้วนะครับก็ตอนแรกก็คุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละว่าจะเอาสีแดงดีหรือจะเอาสีเหลืองดีนะครับมาแทนที่ตัวนี้ก็คุยกันแล้วแหละครับแต่ไม่คิดว่าจะมีคอมเมนต์เข้ามาก่อนนะครับก็นี่ก็ออกมาแก้ประเด็นดราม่าซะก่อนเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่าถ้าสีแดงอ่ะมันสว่างและคือหลักๆเนี่ยมันต้องเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นสีเหลืองแล้ว กูจะเลี้ยวจะอะไรถ้ามึงยังมองไม่เห็นมาเสยท้ายกูมึงก็แล้วแต่เวรแต่กรรมมึงแล้วครับ นะฮะทำท้ายใหม่ให้กูด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเฉพาะแผงเนี่ย 7,000 นะครับ นี่ซื้อสีมาพ่นใหม่มาเลยเดี๋ยวติดสติกเกอร์นะครับ นี่ราคาขึ้นโครงอีก นะครับทำท้ายใหม่นะครับ นะฮะไปซื้อแผงเหล็กอะไรมานะครับยังไม่เกี่ยวอีกนะครับแผงท้ายนี่ ทำใหม่มาเลยนะครับข้างในอ่ะ พอตัดเลาะออกทั้งชุดเลยครับ นะฮะเนี่ยที่คุณเห็นขอบผ้าใบนะ ครับข้างในที่เป็นโครงเหล็กผมเลาะลงทั้งชุดเลยนะเอาลงหมดเลยนะแล้วสร้างใหม่ขึ้นมานะ แต่ที่ผมบอกว่า 7,000 นี้เฉพาะส่วนเนี่ยที่อยู่นอกผ้าบังฝุ่นเนี่ย ที่ผมไปซื้อมาเนี่ย ไฟ แผงเหล็ก เนี่ยสติกเกอร์ ทับทิมดาว นะครับ นะฮะแล้วก็ดอกไม้ เนี่ย ชุดตรงเนี้ย 7,000 นะครับ 7,000 ไม่เกี่ยวกับเหล็กข้างในนะไม่เกี่ยวค่าแรงนะยังไม่เกี่ยวนะ ยังไม่เกี่ยวค่าแรงนะครับ เบ็ดเสร็จ10,000 กว่าครับ ถ้าเอาจริงอะ10,000 กว่านะครับ นะครับจบประเด็นดราม่านะ เดี๋ยวอาจจะมีดราม่าขึ้นมา เพราะว่า เหมือนกับ บางคนยังให้เกียรติผมอยู่อ่ะเป็นประเด็นตรงที่ว่าคอมเมนต์ตรงที่ว่า อ่ะ ต้นแบบ แสบตานะครับต้นแบบแสบตาจริงๆไม่ใช่นะ การประเด็นดราม่าต่อยืดยาวนะครับ ไม่อยากจะ เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สักเท่าไหร่นะครับเด็ดไอดอลเอาซะเองนะครับ ก็เลยไม่ก็อยากจะไอ้นี่นะครับออกมาคุยกันก่อนเช้านี้นะครับ ออกมาคุยกันก่อนเช้านี้นะครับว่า ไอ้สีขาวอะเมื่อคืนน่ะเราลองเพราะว่ามันต่อกับไฟถอยอะ สวิตช์ไฟถอยท้ายเกียร์มันเสีย มันเลยไม่ติดแล้วทีเนี้ยของมันใหม่อะคุณอยากรู้ปะล่ะ จะบอกว่ามันติดไม่ติดคุณก็ต้องพ่วงไม่ไฟเบรกก็ต้องไฟเลี้ยว โดยปกติสัญชาตญาณเนี่ยมันต้องพ่วงไฟเลี้ยวอยู่แล้ว ครับเป็นคุณผมก็รู้ว่าต้องพ่วงไฟเลี้ยวคุณไม่พ่วงไฟเบรกอ่ะ คุณไม่พ่วงไฟเบรกอ่ะถูกปะ แต่ถ้าคุณไปพ่วงไฟเบรกเนี่ย วิ่งตามท้ายเนี่ยถ้าวิ่งจริงๆอ่ะใช่ไหม แม่งไปกันเป็นหรือเปล่าล่ะไฟส่องหน้าอยู่นะถูกไหมพอคุณเปิดไฟหรี่ปุ๊บมันติดทันทีอ่ะ หรือคุณจะไปต่อไฟเบรก ผมว่าน้อยอ่ะที่จะไปต่อไฟเบรกอ่ะน้อยมากอ่ะเปอร์เซ็นต์โอ้โหแม่งมีแค่10อ่ะ แต่ถ้าว่าต่อกับไฟหรี่เนี่ยโอกาสสูง สูง แต่ถ้าต่อไฟเลี้ยว 100% เกิน100ด้วย ของมันซื้อมาแล้วอ่ะ ใช่ป่ะของมันซื้อมาแล้วอ่ะ นะครับเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันนะครับเราความเป็นจริงมาพูดกันนะครับ คุณซื้อมายังไงคุณก็ต้องลอง และหลายๆคนก็ต้องใช้กูใช้แบบนี้ไปก่อน แสบตาช่างแม่มันนะครับขนาดแม่งรถหางยาวๆจะเลี้ยวเนี่ยมึงยังมาเสยกันเลยมึงยังมาเบียดเสียบข้างกันเลย แล้วแสบตาอย่างเงี้ยมึงไม่เห็นกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละถ้าเอาจริงๆนะถ้าจะใช้อะ ถามว่ามันผิดไหมมันผิด มลพิษทางสายตา จริงๆอะมันผิดใช่แต่ถามหน่อยอะที่ว่าอุบัติเหตุอะไอ้ที่ว่าเสียบกลางลำ รถเทรลเลอร์เวลาเขาจะเลี้ยวเนี่ย แล้วทำออกมาแสบตาขนาดเนี้ยมึงยังไม่เห็นกันอีกเหรอไม่ดีเหรอมึงจะได้เห็นนะ ถ้าเอาอีกแง่มุมนึงนะถ้าเอาอีกแง่มุมนึงแต่ความเป็นจริงอะมันผิด แต่ความเป็นจริงอะมันผิด คนขับรถกะโหลกกะลาก็เยอะคนดีๆก็เยอะนะครับคนที่รู้ว่าอ้าวเทรลเลอร์เขาตีวงเขาเปิดไฟวาบวาบนี่อย่าเข้าไปนะในวงเลี้ยวเขาน่ะอย่าเข้าไปเดี๋ยวหนีบเอา เขาก็รู้เยอะแต่พวกกะโหลกกะลาเห็นแก่ตัวก็เยอะเหมือนกัน นะครับ ถามว่ามันมีผลดีไหมถ้าต่อไฟสีขาวมันก็มีผลดีมันเห็นตั้งแต่ไกล มึงจะได้ไม่ต้องเข้ามา แต่ถ้าต่อไฟสีเหลืองปุ๊บมันวาบวาบบางทีมันไม่เห็นน่ะหรือเห็นก็ได้แต่กูเร่งกูเหยียบคันเร่งอ่ะ กูเหยียบคันเร่งจะเสียบเข้าไปอ่ะ กูจะพ้นอ่ะแต่เผอิญมันไม่พ้นอ่ะไม่พ้นยังไงแม่งเฉพาะหางก็12 เมตรเข้าไปแล้วแล้วหัวอีกอ่ะ หัวอีกอ่ะหัวอีก4 เมตร16 เมตร เครื่องมึงแรงขนาดนั้นเลยเป็นพันม้าเลยแล้วเสียบปุ๊บแบบแม่งฟาดเก้านั่นนะปุ๊บมาเข้าไปแล้วไปเลยอ่ะมึงเทพขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันนะครับเราเอาความเป็นจริงเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันนะครับ นะฮะเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันเพราะว่าผมไม่ได้มาเสแสร้งแกล้งทำนะครับพอเห็นมีคอมเมนต์มาปุ๊บผมก็รีบออกมาแก้เลยนะครับว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะหรืออาจจะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่กูดูแล้วอะวันนี้กูได้ไปซื้อแน่520เห็นไหมทุนกูอีกใช่ไหมใครเสียเงินกูอีก พอแล้วใครรถกูนะครับไอ้คอมเมนต์อะมันง่าย แต่คนลงมือทำอะคือเจ้าของรถก็คือผมถูกไหม แต่ถามว่าผมจะใช้แบบนี้ได้ ผมจะใช้แบบนี้ได้ไหมได้มันก็สิทธิ์ของผมอะ แต่ คนใช้รถใช้ถนนอะเขาก็เดือดร้อนถูกปะเราพูดความเป็นจริง นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับกำลังเป็นประเด็นดราม่าเรื่องไฟท้ายอยู่ครับเมื่อคืนที่โพสต์ไปนะครับเป็นประเด็นดราม่านะครับ คือต่อไฟสีขาวก็คือไฟถอยติดพ่วงกับไฟเลี้ยว ที่เป็นประเด็นดราม่านะครับ นะฮะใครไม่ทันก็ replay ไปดูใหม่นะครับ replay ไปดูใหม่นะครับ เพราะที่สิ่งที่จะพูดก็คือ ลองไฟเมื่อคืนแต่ถามผมจะใช้แบบนี้ได้ใช้ได้ไหมผมก็จะใช้ ผมจะใช้ก็ได้ ผมจะใช้ก็ได้นะครับ นะฮะเพราะ ปัจจุบันเนี้ย เอาเราพูดกันตามความสัตย์จริงอะเห็นแต่ตัวกันเยอะขับรถอะบนท้องถนนอะกูไปได้กูไป คุณไม่ได้สนใจหรอก ความปลอดภัยอะอาจจะมีสัก 20% นะครับเพราะคุณซัดตรงรู้ว่าคุณรีบคุณอ้างว่าคุณรีบคุณรีบจะไปส่วนมากสังเกตดูว่าอุบัติเหตุเกิดจากว่ากูรีบ ง่ายๆสั้นๆเกิดจากกูรีบอย่างเมื่อวานนะครับนี่น้องนกเข้ามาพอดีเลยนะครับ น้องนกกับน้องแคน เจอกระบะตู้ทึบ เพราะอะไรเพราะกูรีบไง เบียดกระจกรถน้องแคนเอาซะเหมือนกันเมื่อวานที่จอหอ เห็นไหมนั่นก็คือเกิดจากอะไรความเห็นแก่ตัวไง กูรีบ กูรีบปุ๊บพอไปกระแทกกระจกรถน้องแคนปุ๊บแม่งกูหนีเลยเขาบีบแต่ลั่นมันรู้แล้ว ว่ามันโดน มันรีบหนีเข้าซอยเลยเลี้ยวหนีเข้าซอยไงเห็นไหมความอุบาทของคนถูกปะ นั่นเพราะความอุบาทของคนความเห็นแก่ตัวของคนเห็นปะแล้วเนี่ยกูทำไฟขนาดเนี้ยถามว่ากูผิดไหมถ้าความในโลกความเป็นจริงกูว่ากูไม่ผิดนะ กูว่ากูไม่ผิดนะ ขนาดกูเปิดทำไว้แสบตาขนาดนี้นะมึงยังไม่เห็นอีกนี่ก็กะโหลกกะลาแล้วแหละกะโหลกกะลาปลากระป๋องเท่าทารกแล้วแหละ นะครับแต่ด้วยความเป็นจริงอ่ะผมลองไฟเมื่อคืนอ่ะ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะใช้อย่างนี้ก็ได้ถ้าว่ายันผมมากๆผมก็จะใช้อย่างเงี้ยเขียนใบสั่งมาดิ นะ เอากันตรงๆอ่ะเอากันตรงๆอ่ะเราลองนึกใช้นึกถึงความเป็นจริงมั่งเวลาใช้น่ะ อุบัติเหตุอ่ะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่ที่เกิดอ่ะเพราะอะไรความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น แล้วกูทำสว่างซะขนาดเนี้ยถ้ามึงไม่เห็นอีกเนี่ย ใช่ป่ะ ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะตัวเองขับรถยังไงอ่ะ แต่กูทำสว่างซะขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงยังไม่เห็นอีกอ่ะพอกูทำสว่างก็เป็นประเด็นดราม่าอีก ใช่ไหม แต่กูบอกเลยว่ากูเปลี่ยนเดี๋ยวกูก็เปลี่ยน เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนนะครับว่าบอกแล้วว่าคอมเมนต์อ่ะมันง่าย เวลาคอมเมนต์อ่ะมันง่าย แต่เวลาคนทำจริงอ่ะคนเสียตังค์อ่ะกู สวยไม่สวยทุกคนก็คอมเมนต์ได้ ติเตียนได้แต่บางทีอ่ะเอาให้มันอยู่ในขอบเขตว่ารถมันออกไปวิ่งหรือยัง รถมันออกไปวิ่งหรือยัง นะครับผมก็รู้ตัวผมดีนะครับผมก็รู้ตัวผมดีนะครับว่าผมทำอะไรอยู่ นะครับ จะถูกจะผิดคอมเมนต์ได้ไม่ได้ว่านะครับแต่เราพูดถึงนอกเรื่องไปนะว่าไอ้พวกที่ว่ากะโหลกกะลาปลากระป๋องอะฟังให้จบนะครับคนที่คอมเมนต์เข้ามาผมไม่ได้ด่าคุณนะผมขอบคุณด้วยซ้ำที่เข้ามานะตำหนิติเตียนนะครับไม่ใช่ว่าเสือ28แตะต้องไม่ได้เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ประธานโทษขอถอนคำพูดปุ๊บทุย ผมไม่ใช่เสือ28ผมเป็นแค่อดีตเสือ28แต่เป็นตุลาการ X ในปัจจุบัน นะครับแต่หลายๆคนก็ยังให้เกียรติเรียกเสือ28อยู่นะครับผมไม่ใช่เสือ28แล้วนะผมเป็นตุลาการ X นะครับ ก็คือ คอมเมนต์มาได้ผมน้อมรับผมไม่ได้แอนตี้นะครับผมไม่ได้แอนตี้ติเตียนได้แต่เราพูดถึงโลกความเป็นจริงนะครับเราพูดถึงโลกความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน เป็นสีเหลืองนะครับสีขาวเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปขายพวกพี่ๆที่ว่าเขามีไฟถอยก็มีอะไรลูกพี่จะมาวันจันทร์มาถึงวันจันทร์นะครับ ลูกพี่มาถึงวันจันทร์แต่ถ้าผมจะใส่ผมก็ใส่ได้รถผมอะทำไมอะเพราะผมเสียตังค์อะแต่ผมไม่เอา นะครับเดี๋ยวผมก็ไปซื้ออีกนี่เสียเงินอีกแล้ว520 บาท ใช่เรื่องไหม ใช่ปะ แต่ถ้าเป็นคนปกติธรรมดากูว่าชัวร์ๆเลยแม่งพ่วงสีเหลืองกับ สีขาวอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ถูกไหม นู่นไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามากนู่นตัวแม่ตัวแม่นะครับตัวแม่ นี่สัตว์จริงเลยสีเหลือง กับสีขาวพ่วงอยู่ด้วยกัน นู่นความสัตย์จริงเลยตัวแม่ นะตัวแม่สีเหลืองกับสีขาวอยู่ด้วยกันเพราะว่าอะไรต้องพ่วงเพราะมึงไม่ดูกันไงเวลากูเลี้ยว กูเลยต้องเอาให้แสบตา เพราะมึงชอบเสียบ พวกกะโหลกปลากระปลากระป๋องอะชอบเสียบมากลางลำกูเลยต้องทำให้แสบตาไว้ตรงกลาง แต่ท้ายเนี่ยกูต้องเอาให้ถูกต้อง ถูกไหมนี่คือวิธีแก้ไข มึงถึงจะไม่กล้าเข้าเสียบเข้ามาตรงกลาง เวลากูเลี้ยวเพราะมึงแสบตาไง มึงเห็นตั้งแต่ไกลไงมึงจะอ้างไม่ได้เลยไม่เห็นแม่งแสบตาซะขนาดนั้นมึงอ้างไม่ได้เลย เพราะกูทำให้แสบตาซะขนาดนั้นกูพ่วงไฟเหลืองกับไฟสีขาวเนี่ยอยู่ด้วยกันท้ายตัวแม่ นี่คือวิธีของกูแต่ท้ายกูเอาให้ถูกต้อง ถูกไหมเพราะทุกคนอะขับรถไปจากซ้ายแล้วกูเปิดไฟว่าแม่งแสบตาแม่งถ้าเขาเสยท้ายรถกระบะคันอื่นท้ายรถเก๋งคันอื่นหรือเสยเสาไฟฟ้าอะไรกูผิดเต็มๆเลย อันนี้กูยอมรับ ขอบคุณในคอมเมนต์ด้วย นะครับขอบคุณในคอมเมนต์ด้วยตรงเนี้ยขอบคุณจริงๆนะครับที่เตือนสตินะครับแต่ถามว่าตอนแรกคิดว่าจะอะไรไหมก็ไม่ได้อะไรเพราะจะต่อไฟถอยจริงๆนะครับจะต่อกับไฟถอยจริงๆ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไฟตัวนี้เดี๋ยวก็ขายพี่เขาต่อ นะครับ ขอต่ออะไรเนี่ย ขอครับผ้าใบเอามาเลยครับเนี่ยทั้งแผงเนี่ย 7,000 ครับผม 7,000 ครับมาเดี๋ยวผมจัดการให้ค่าแรงไม่เกี่ยวนะนี่ค่าแรงนี่ต้องคุยกับนี่ครับช่างเจี๊ยบมนตรีครับกับช่างต้นครับผม กับช่างต้นนะฮะนี่ถ้าค่าแรงมาคุยกับเขานะครับแต่ถ้ายกแผงนั้นนะ 7,000 นะที่คุณเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอยู่ติดยุบยับอยู่นั่นนะ 7,000 ครับผม 7,000 นะครับ นั่นคือ 7,000 แต่ของผมเนี่ยโดนหมื่นกว่าเพราะผมมีค่าเลาะ ท้ายด้วยขาไฟเก่าท้ายเก่านี่ผมเลาะทิ้งหมดเลย แล้วไปซื้อเหล็กมาใหม่ขึ้นใหม่นั้นยังไม่รวมนะนั้นยังไม่รวมแต่สรุปว่าเบ็ดเสร็จนะหมื่นกว่าแน่ นะครับหมื่นกว่าแน่ นะครับแต่ที่คุณเห็นนะผ้าใบ ขา แผงไฟท้ายเลดนะครับไฟ LED ตัวใหม่รับประกัน2 ปีนะครับดาวใบไม้รถกึ่งพ่วงสะท้อนแสงนะครับทับทิมเนี่ย 7,000 ครับผม 7,000 ครับ 7,000แน่ๆครับนะครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยครับอย่าเป็นประเด็นดราม่ากับผมนะ ครับว่าผมออกมาพูดแล้วนะ ผมออกมาพูดแล้วนะ ครับเข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวเช้าๆว่าตุลาการเอ็ก ขึ้นอะไรเช้าๆไม่ได้ขึ้นครับแต่เราพูดถึงความเป็นจริงนะครับ เราพูดถึงความเป็นจริงนะ ท้ายรถเนี่ยมันสำคัญนะครับเวลารถใหญ่เขาจะลงจะเลี้ยวนะครับกรุณานะครับถอนคันเร่งสักนิดเถอะแต่เบรกชะลอสักนิดเถอะมึงอย่าสะเลอทะล่าเสียบเข้าไปกูขี้เกียจเสียเวลา ไอ้อุบัติเหตุกูไม่ได้กลัวกูสูงกว่าพวกมึงอยู่แล้ว นะฮะเพราะชนมาโครมอยู่ใต้ตีนกูหมดแหละความสูงอ่ะกูไม่ได้กลัวหรอกแต่กูรำคาญเสียเวลา กูเสียเวลานี่จะดูปากชัดๆเสียเวลา นะครับ กับความมักง่ายของคนน่ะ เวลารถใหญ่เขาจะเลี้ยวอ่ะดูมั่ง นะครับดูมั่ง ไม่ใช่ทะเลอทะล่ากูจะไปอย่างเดียวอ่ะ กรุณานะครับดูเสียบ้างนะครับว่ารถใหญ่เขาจะเลี้ยวจะอะไร นะครับสัญญาณไฟของรถใหญ่เนี่ยพยายามดูหน่อย นะครับ ขนาดกูทำแสบตาแม่งยังเป็นประเด็นดราม่าได้เลย ใช่ป่ะยังเป็นประเด็นดราม่าได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่ไม่คิดเลยเวลาตัวเองขับรถกันเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งเสียบเอาเสียบเอาเนี่ยกูจะเหยียบแม่งตายหาสามเพานะเว้ยขี้ไม่ต้องแบ่งเลยนะมึง ถ้าเบรกทันก็ดีไปถ้าเบรกไม่ทันนี่ขึ้นทีเดียวสามเพาเลยนะ น้ำหนักกี่ตันนะหางอ่ะ เอาแค่ว่าหางไอ้นี่ก็พอ เอาแค่หางเปล่าก็พอไม่ต้องคิดถึงว่าบรรทุกอ่ะ ใช่ไหม ฝาก ไว้ด้วยนะจ๊ะเช้านี้แค่นี้ละกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ